สวัสดีครับ เรามาต่อครับ ส่วนประกอบของไฟล์ที่อยู่ในส่วนของแอดมินนะครับ หรือว่าเจ้าของร้านนะครับ เจ้าของร้านครับ หรือว่าแอดมินนะครับ ในการล็อกอินเข้าใช้งานระบบนะครับ จะอยู่ด้านล่างครับ อยู่ที่ footer เลยครับเห็นไหมครับแอดมินล็อกอินนะครับ เราคลิกที่ลิงก์นี้ครับ นะครับ พอคลิกที่ลิงก์นี้ก็จะเจอฟอร์มล็อกอินสำหรับแอดมินหรือว่าเจ้าของร้านนะครับ คือความหมายเดียวกันนะครับ username password ในการเข้าใช้งานในส่วนของแอดมินหรือว่าเจ้าของร้านนะครับ ให้เราไปที่ตาราง tbl_admin ครับ นี่ครับ username password ครับ คัดลอกไปครับ จากนั้นก็ไปที่ใส่ที่ username password ใส่เหมือนกันเลยนะครับแอดมินทั้ง 2 ช่อง นี่ครับ พอมีการล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอรายการที่มีการสั่งซื้อเข้ามาใหม่นะครับผมจะอธิบายนะครับ ส่วนของการจัดการข้อมูลพื้นฐานก่อนนะครับ ก็จะมีจัดการผู้ดูแลระบบ จัดการสมาชิก จัดการประเภทสินค้า จัดการสินค้า จัดการธนาคาร จัดการกระทู้ จัดการข่าวนะครับ แล้วก็คลิปต่อไปก็คือจะมาอธิบายนะครับ ไฟล์ที่เกี่ยวกับรายการสั่งซื้อต่างๆ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งก็จะเป็นอธิบายเกี่ยวกับไฟล์ที่เกี่ยวกับการทำระบบรายงานครับนี่ครับระบบรายงานนะครับผมนะครับ เรามาโฟกัสตรงนี้ก่อนนะครับ พอเราล็อกอินเข้ามาในส่วนของแอดมินหรือว่าผู้ดูแลระบบนะครับผม พอเราคลิกที่เมนูด้านซ้ายมือ จัดการผู้ดูแลระบบนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องโฟกัสนะครับก็คือไฟล์ด้านบนครับ เห็นไหมครับ มันมีการเข้ามาใช้งานใน backend ก็คือโฟลเดอร์ backend slash ด้วย list_admin.php นะครับ เราต้องมาเปิดไฟล์นี้ที่อยู่ในโฟลเดอร์ backend ครับ นี่ครับ เข้าไปเลยครับผมนะครับ ผมยังใช้ Sublime Text เหมือนเดิมนะครับ คุณจะใช้ VS Code หรือว่า Notepad Plus หรือว่าโปรแกรมอะไรก็ได้นะครับ ที่คุณใช้เขียนโค้ดนะครับนะครับ เราไปที่โฟลเดอร์ backend จากนั้นครับก็หาไฟล์ที่ชื่อว่า list admin ครับ นี่ครับ list_admin นี่ครับ ใน list admin ครับ เราดูที่บรรทัดแรกเลยครับ มีการ include ไฟล์ที่ชื่อว่า access เข้ามา เราก็ลองเปิดไฟล์นี้ดูครับว่ามันคืออะไรนะครับ access.php นะครับ ความหมายคือให้โฟลเดอร์นี้นะครับ โฟลเดอร์ backend นะครับ เข้าใช้งานได้ก็ต่อเมื่อเป็นสิทธิ์ของแอดมินเท่านั้น นะครับเป็นสิทธิ์ของแอดมินเท่านั้นนะครับผมถ้าไม่ใช่แอดมินก็จะโดนเตะออกไป นะครับผมแล้วก็ต่อมาครับมีการไป query ข้อมูลจากตาราง tbl admin ครับเพื่อแสดงข้อมูลแอดมินที่อยู่ในตารางตอนนี้ครับ นี่ครับ ที่แสดงใน data table ตอนนี้นะครับผม แล้วก็มีการ include ไฟล์ชื่อ head แล้วก็ data table ครับแล้วก็เปิดขึ้นมาดู h คืออะไร คือที่มีการเรียกใช้ไฟล์ css นี่ครับ2บรรทัดนี้ นะครับต่อครับก็จะเป็น data table ครับ ก็เปิดดูครับ นี่ครับ data table ครับ data table ครับคือที่แสดงในตอนนี้ครับเป็นรูปแบบของตาราง นะครับที่สามารถเลือกได้ว่าเราจะให้แสดงกี่ record ต่อหน้า นะครับสามารถ sorting ได้ก็คือการเรียงลำดับได้ และก็สามารถค้นหาข้อมูลได้แบบ real time เลยนะครับพอเราค้นหาพิมพ์ข้อความเข้าไป มันก็จะค้นหาอัตโนมัติเลย แล้วก็มี pagination ครับถ้าข้อมูลมันมีหลายรายการ มันจะมีให้คลิกหน้า 1 หน้า 2 หน้า 3 นะครับถัดไปเรื่อยๆ นะครับเพื่อแสดงข้อมูลทั้งหมด นะครับนี่คือตัว Data ที่เพื่อนที่เอามาใช้งานนะครับผม ต่อมาครับ banner banner ก็คือเหมือนเดิมครับ นี่ครับ banner อยู่ใน โฟลเดอร์เดียวกันที่อยู่กับหน้าบ้านครับไฟล์เดียวกันเลยนะครับคุณอยากเปลี่ยนชื่อไฟล์นะครับมันก็จะกระทบกับหลังบ้านด้วยเพราะฉะนั้นนะครับ คุณอาจจะเปลี่ยนเป็นคนละไฟล์ก็ได้ นะครับหรือว่าคนละภาพก็ได้นะครับผม ต่อครับ มีการ include นะครับตัวนี้ครับไฟล์ mm.php นะครับ mm.php คืออะไรนะครับก็คือที่ไป query ข้อมูลครับ query ข้อมูลของแอดมินที่มีการล็อกอินเข้ามานะครับแล้วก็ echo admin name ก็คือชื่อของแอดมิน นะครับที่แสดง อยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ admin Mr. Admin 007นี่นะครับที่แสดงไฟล์ mm.php ต่อครับ menu.php menu.php เราเปิดขึ้นมาครับ menu.php ตัวนี้จะเป็น list group นะครับจะเป็น list group นะครับซึ่งแสดงตรงไหนก็คือแสดงนี่ครับทางด้านซ้ายมือให้เราเลือกจัดการผู้ดูแลระบบจัดการสมาชิกจัดการประเภทต่างๆนะครับผมต่อครับ แล้วก็เป็นตารางแสดงข้อมูลนะครับผมแล้วก็ถ้าเราคลิกเพิ่มรายการแอดมิน นะครับคลิกเพิ่มรายการแอดมินนะครับขอปิดไฟล์ไปก่อนนะครับผม คลิกรายการแอดมินถ้าเราคลิกเพิ่มตรงนี้ครับ นี่ครับมันก็จะมีการเปิดไฟล์นี้ขึ้นมาครับ add underscore admin ก็คือฟอร์มในการเพิ่มข้อมูลแอดมินนั่นเอง นะครับผมก็คือไฟล์นี้ครับ add admin ครับนี่ครับเยอะมากครับ นะครับด้วยความที่มันเป็นเทมเพลตเดียวกัน มันก็จะมีการ include ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่คล้ายกับ ไฟล์หน้านี้ครับมาด้วยกันเลย ทั้งแบนเนอร์ทั้งเมนูนะครับทั้ง footer นะครับทั้ง data table ทั้ง h นะครับผมก็จะแสดงเป็นเทมเพลตเดียวกันแบบนี้ นะครับผมคลิกเพิ่มนี่ครับฟอร์มเพิ่มข้อมูล ฟอร์มเพิ่มข้อมูลนะครับถ้าเรากรอกข้อมูลแล้วเราจะมีการ action ไปที่ไฟล์ที่ชื่อว่า add_admin_db.php ก็คือไฟล์นี้ครับ รับค่าจากฟอร์มแล้วก็ เอาไปเก็บลงในตารางที่ชื่อว่า tbl admin นะครับผม ต่อครับ ถ้าเราจะแก้ไขเราคลิกแก้ไขตรงนี้ใช่ไหมครับ พอเราคลิกแก้ไขนะครับมันก็จะเรียกฟอร์มแก้ไขข้อมูลแอดมินเข้ามา นี่ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับให้เราโฟกัสที่ URL ด้านบนก่อน ว่ามีการเรียกไฟล์ไหนเข้ามาใช้งาน นะครับอย่างเช่นเคสนี้คือ edit_admin นี่ครับ edit_admin เราก็มาดูไฟล์ครับ นี่ครับก็จะมีการ query ข้อมูล ของแอดมินที่เราจะแก้ไขนะครับมาแสดงในฟอร์มด้านล่างตรงนี้ นะครับผมแล้วก็ฟอร์มเนี้ยพอ มีการแก้ไขข้อมูลก็จะมีการ action ไปที่ไฟล์นี้ครับ edit_admin_db.php นี่ครับไฟล์ก็จะอยู่ข้างๆกันแบบนี้ครับ นี่ครับก็รับค่าจากฟอร์มแล้วก็เอาไปอัปเดต นะครับเอาไปอัปเดตในตาราง tbl admin นะครับตาม ID ของสมาชิกตาม ID ของ admin ที่มีการแก้ไขข้อมูลเข้าไป นะครับรูปแบบไฟล์ก็จะเป็นแบบนี้ไปทั้งโปรเจกต์เลยนะครับผมแล้วก็อีกสุดท้ายครับที่ขาดไม่ได้ก็คือ ลบข้อมูลครับ นี่ครับลบข้อมูลนะครับ นี่ครับลบข้อมูลแล้วก็เปิด del admin ขึ้นมานะครับ del หรือว่า delete underscore admin ครับ ผมพิมพ์ข้อความสั้นๆนะครับชื่อไฟล์สั้นๆว่า del del_admin.php เห็นไหมครับก็รับค่าเป็น method get นะครับแล้วก็เอาไปลบที่ตาราง tbl admin แล้วก็กลับไปที่ list underscore admin นะครับผมนี่ก็คือการจัดการในส่วนของ admin นะครับผมส่วนอื่นๆนะครับก็จะคล้ายๆกันอย่างเช่นจัดการสมาชิกก็จะคล้ายๆกัน นะครับตอนนี้ขอทำให้ดูเร็วๆเพราะว่ามันคล้ายๆกันเลยนะครับสิ่งแรกที่เราต้องโฟกัสก็คือ URL ด้านบน นะครับเราเข้าไปดูว่ามันมีการเรียกใช้ไฟล์ไหนเข้ามา เห็นไหมครับ list underscore member นะครับคุณก็ไล่ไฟล์แบบนี้ครับ list underscore member เห็นไหมครับ คล้ายๆกัน มีการ include ไฟล์ต่างๆคล้ายๆกันเรียกข้อมูลมาแสดงในตาราง แล้วก็เวลาจะเพิ่มข้อมูลก็มีการ ใช้ฟอร์มนี้แล้วก็ไปดูว่าฟอร์มนี้ครับ add underscore member ครับมีการ action ไปที่ไหน ก็คือดูที่ฟอร์มนี้ นะครับ เห็นไหมครับ action ไปที่ add_member_db.php เราก็เปิดไฟล์นี้ขึ้นมาดู เห็นไหมครับ มันจะมีไฟล์ที่เกี่ยวข้องกันแบบนี้แล้วครับ ไปทั้งโปรเจกต์เลย นะครับผมถ้าเป็นแก้ไข นะครับ แล้วก็มาดูว่านี่ครับ มันมีการลิงก์ไปที่ไฟล์ที่ชื่อว่า edit_member เราก็เปิดไฟล์นี้ขึ้นมาครับ edit_member นี่ครับ ข้างบนก็จะมีการ query ข้อมูลที่เราต้องการแก้ไข นะครับ มาแสดงในฟอร์มนี่ครับ แสดงในฟอร์มตรงนี้ แล้วก็ action ไปที่ไฟล์นี้ครับ นะครับ วิธีไล่ไฟล์จะเป็นแบบนี้ เราก็เปิดขึ้นมาดู นะครับ เผื่อเราอยากจะ เพิ่มข้อมูลเข้าไปนะครับ อยากจะเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับ ให้สามารถเพิ่มข้อมูลอย่างอื่นได้อีก นะครับ หรือว่าอะไรที่มันไม่จำเป็น เราก็ต้องมาตัดออก นะครับผม แล้วก็สุดท้ายครับ del_member หรือว่า delete_member ก็คล้ายกันเลยครับ ลบเสร็จก็กลับไปที่ไฟล์ list นะครับ จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ ทั้งโปรเจกต์เลย นะครับผมส่วนไฟล์อื่นๆครับ ไม่ว่าจะเป็นจัดการประเภทสินค้า อันนี้ขอเปิดให้ดูไวๆนะครับ เพราะว่ามันคล้ายๆกัน นี่ครับ โฟกัสข้างบนก่อน นะครับ แล้วก็พอเราเพิ่มประเภทสินค้า ก็โฟกัสข้างบนก่อน ว่ามันเปิดไฟล์ชื่อว่าอะไรเขาขึ้นมาใช้งาน นะครับ แล้วก็ถ้าอยากดูโค้ดเราก็เปิดไฟล์นี้ขึ้นมาครับ add product type add product type นี่ครับ อยากรู้ว่า add product type ถ้าพิมพ์เพิ่มข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ มัน action ไปที่ไหน เราก็ดูที่ tag form เปิดตรงนี้ครับ ให้โฟกัสตรงนี้ครับ add product type db เนี่ยครับ มันก็อยู่ไฟล์ข้างๆกันเลยครับ นะผมตั้งชื่อไฟล์ให้อยู่ข้างๆกันเลย แล้วก็ดับเบิลคลิกขึ้นมานี่ครับ ก็เป็น SQL insert นะครับ เข้าไปในตาราง tbl type ก็คือตารางประเภทสินค้า นะครับผมแก้ไขก็อยู่ในไฟล์นี้ครับ edit product type edit product type ครับ หรือว่าฟอร์มแก้ไขข้อมูลประเภทสินค้า มันก็มีการ action ไปที่นี่ครับ edit product type db นะครับ ก็อยู่ข้างๆกันครับ เห็นไหมครับ อยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ก็รับค่าจากฟอร์มแล้วก็ไปแก้ไขข้อมูลในตาราง tbl type ตรงนี้นะครับ แก้ไขชื่อฟอร์มนิดนึงครับ จากเพิ่มเป็นแก้ไข นี่ครับผม แก้ไขประเภทสินค้า save refresh นะครับ ประเภทสินค้าถ้าแก้ไข นี่ครับ แล้วก็ถ้าลบประเภทสินค้านะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้ครับ del_product type ครับ เห็นไหมครับ ไฟล์ก็จะเป็นรูปแบบนี้เลย นะครับผมต่อไปครับ เป็นจัดการสินค้า นะครับ ก่อนที่จะเพิ่มข้อมูลสินค้าได้ต้องมีประเภทสินค้าก่อน เพราะว่าอย่างเช่นถ้าเราเพิ่มข้อมูลสินค้าตรงนี้ครับ มันจะต้องให้เลือกประเภทสินค้าก่อนเห็นไหมครับ ถ้าไม่มีประเภทให้เลือกก็จะเพิ่มข้อมูลสินค้าไม่ได้ นะครับผมนะครับ เรามาดูหน้าแสดง ข้อมูลสินค้ารูปแบบตารางก่อนนะครับผม มันเปิดไฟล์ไหนขึ้นมาใช้งาน ก็นี่ไงครับ list_product.php นะครับเราก็ลองเปิดไฟล์นี้ขึ้นมาเช็คครับนี่ครับ ขึ้นมาดูโค้ดกันหน่อย นะครับ template คล้ายกันครับแต่ที่แสดงก็คือ มีการ query ข้อมูลแตกต่างกัน นะครับผมแล้วก็แสดงข้อมูลตาราง นะข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับตัวสินค้าอีกทีหนึ่ง นะครับแก้ไขก็จะอยู่ในไฟล์นี้ครับ edit_product นะฟอร์มแก้ไข นี่ครับมาไล่โค้ดดูได้ แล้วก็แก้ไขเสร็จ action ไปที่ไหน action มาที่นี่ครับ edit product db นี่ครับโค้ด เป็น pattern แบบนี้นะครับแก้ไขสินค้าอยู่ไฟล์ไหนก็จะอยู่ edit ครับขึ้นต้นด้วย edit edit แล้วนะครับผม ต่อไปนะครับ ยังเหลือ add ยังไม่ได้เปิดให้ดูนี่ครับ add product นี่ครับฟอร์มเพิ่มข้อมูลสินค้า นะครับผม แล้วก็ action มาที่ไฟล์นี้ครับ add product db นี่ครับผมจะไม่ลงลึกว่าโค้ดแต่ละส่วนคืออะไร นะครับผมถ้าสนใจอยากเรียนรู้นะครับผมมีคอร์สออนไลน์ให้สอนทำตั้งแต่บรรทัดแรกเลยครับจนมาเป็นระบบนะครับผมแล้วก็ต่อครับ del underscore product หรือว่า delete product นี่ครับก็เป็นไฟล์ลบข้อมูลสินค้าออกจากตารางของเรานะครับ ต่อครับ จัดการข้อมูลธนาคารนะครับก็คล้ายๆกันนะครับพอคลิกเมนูทางด้านซ้ายเสร็จ เช็คก่อนว่าเรียกไฟล์ไหนขึ้นมาใช้งาน นะครับเสร็จแล้วเราก็ลองเปิดขึ้นมาดูครับถ้าเราอยากดูโค้ดนิดนึง list underscore bank นะครับข้างบนมี query ข้อมูลจากตารางธนาคาร พวก template แบบนี้เหมือนกันหมดนะครับแล้วก็แสดงข้อมูลในตาราง นะครับผมต้องการเพิ่มเราก็ไปดู add ครับ add underscore bank นี่ครับ นี่คือฟอร์มเพิ่มข้อมูลแบงค์นี่ครับลองเปิดขึ้นมาดูสักหน่อย นี่ครับ ถ้าอยากแก้ไขนะครับคลิกแก้ไข นี่ครับโฟกัสก่อน มันเปิดไฟล์ไหนขึ้นมาใช้งาน ก็คือ edit underscore bank นะครับเราก็เปิดขึ้นมาดูครับ ไปที่ edit underscore bank นี่ครับฟอร์มแก้ไข action ไปที่ edit underscore bank db ไฟล์ก็อยู่ใกล้ๆกันครับนี่ครับ นะครับจากนั้นครับไฟล์ลบครับก็จะอยู่ใน del ครับ del underscore bank นะครับผมต่อไปครับ พาไปดูจัดการข่าวก่อนแล้วกันค่อยกลับมากระทู้นะครับ จัดการข่าวสารครับ อยู่ไฟล์ที่ชื่อว่า list underscore new นะครับอยากดูโค้ดใช่ไหมเราก็เปิดไฟล์ขึ้นมาดูครับพวกนี้ปิดไปก่อน list underscore new นี่ครับ ข้างบนเหมือนกันครับ ตรงนี้ query ข้อมูลจากตาราง ข่าวสารนะครับ แล้วก็พวก template ต่างๆ ก็ include เหมือนกัน แสดงข้อมูลในตารางนะครับ ต้องการเพิ่มข้อมูลก็จะอยู่ในไฟล์นี้ครับ add underscore new นะครับ ฟอร์มเพิ่มข่าวก็จะหน้าตาแบบนี้ครับ นี่ครับ ใส่หัวข้อรายละเอียดภาพข่าว นะครับ ต้องการแก้ไขครับ เราคลิกแก้ไข นี่ครับ ก็โฟกัสก่อนเลยนะครับ edit underscore news php นะครับ แล้วก็เปิด ไฟล์ขึ้นมาดู ถ้าเราอยากดูโค้ด นี่ครับ แล้วก็ดูนะครับว่าฟอร์มนี้ครับมีการ action ไปที่ไหน ก็คือที่นี่ครับ edit new db ข้างๆกันเลย นี่ครับ เผื่ออยากเข้ามาไล่โค้ดอยากมาแก้โค้ดนะครับ แล้วก็ลบข่าวครับ ก็คือไฟล์นี้ครับ del หรือว่า delete underscore news นะครับ รับค่าเป็น method get แล้วก็ส่งไปลบข้อมูลที่ ตาราง tbl news นะครับ แล้วก็วิ่งกลับไปที่ list underscore new นะครับ นี่คือไฟล์ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการข่าวสารนะครับอ่ะสุดท้ายของคลิปนี้ครับ จัดการข้อมูลกระทู้ครับ นะครับ ถ้ามีการตอบกระทู้เข้ามานะครับอย่างเช่นผมจะ ลอง นะครับ กลับไปที่หน้าหลัก พิมพ์กระทู้เข้ามานะครับ หน้าหลักครับ คลิกกระทู้ เสร็จแล้วเราลองเพิ่มคำถามตรงนี้ครับ หัวข้อ ทดสอบ ตั้งคำถาม รายละเอียดเหมือนกัน ชื่อ ทดสอบ อีเมลครับ devbanban@gmail.com คลิกบันทึก เห็นไหมครับ คลิกบันทึกเสร็จแล้วครับ ขอบคุณครับ กรุณารอการอนุมัติจากแอดมิน คลิกโอเค มันก็จะกลับมาหน้านี้นะครับคำถามไหนที่ยังไม่มีคำตอบจะไม่แสดงหน้านี้ มาหน้านี้ครับ refresh ข้อมูลครับ เห็นไหมครับ มันจะบอกว่ายังไม่ได้ตอบ นะครับ ซึ่งหน้าแสดงรายการบอร์ดก็อยู่ที่ไฟล์นี้ครับ list underscore board นะครับ เปิดขึ้นมาดูครับ ถ้าอยากดูโค้ดครับ นี่ครับ query ข้อมูลจากตาราง tbl board นะครับ เทมเพลตพวกนี้เหมือนกัน แสดงข้อมูลในตาราง แล้วก็มาสร้างเงื่อนไขครับ ถ้าคอลัมน์ a underscore ans นะครับ ไม่เท่ากับค่าว่าง ก็คือมีคำตอบแล้ว แต่ถ้าเป็นค่าว่างก็คือยังไม่มีการตอบจากแอดมินนะครับผม ที่มันจะขึ้นสีแดงแบบนี้ นะครับ ถ้าตอบแล้ว นะครับ เราสามารถคลิกดูคำตอบได้ครับ เห็นไหมครับ คลิกดูคำตอบได้ นะนี่คือคำตอบครับ แต่ถ้ายังไม่มีการตอบแบบนี้ครับ จะยังไม่แสดงผมลองตอบกระทู้นะครับ คลิกตอบกระทู้เสร็จแล้ว นะครับ มันก็มีฟอร์มให้กรอก คลิกบันทึก นี่ครับตอบกระทู้แล้ว นะครับเรามาดูหน้าหลักครับ กระทู้เห็นไหมครับ ดูคำตอบ เห็นไหมครับผมแบบนี้เลยนะครับผม นะครับนี่คือ ไฟล์ที่เกี่ยวข้องแล้วก็ไฟล์นี้ครับคือไฟล์ที่แก้ไข หรือว่าอัปเดตที่มีการตอบคำถาม นะครับ list_board_db นะครับผมนี่คือไฟล์ที่เกี่ยวข้อง นะครับกับการจัดการข้อมูลทั่วๆไปนะครับหรือว่าข้อมูลพื้นฐาน ในระบบนะครับที่แอดมิน หรือว่าเจ้าของร้านเนี่ยสามารถทำงานได้นะครับผมต่อไปครับผมจะพา มาดูส่วนประกอบไฟล์ที่เกี่ยวข้องกับการสั่งซื้อครับอย่างเช่นมีรายการใหม่รายการชำระเงินแล้วรายการส่งของแล้ว นะว่าแต่ละบล็อกเนี่ย นะครับ พอเราคลิกขึ้นมาดูอะไรพวกนี้ครับมันมีไฟล์ไหนที่เกี่ยวข้องบ้าง นะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ